สวัสดีครับผม มื้อนี้เสนอเมนูสตอครับผมเออสตอผัดกะปิกุ้งสดหมูสับครับ มาลงมือทำกันเลยครับผม อ่าตำกระเทียม นี่ก็คือขั้นตอนการทำเครื่องผัดครับผมตำกระเทียมแหลกแล้วก็ใส่พริกลงไป ครับนี่ก็พริกก็แหลกแล้วละอืม วันนี้ก็ตามด้วยหอมแดงอ่า โอเค หอมแดงก็แหลกแล้วตามด้วยกะปิอ่า โอเคตำรวมกันไปเลย มีแต่กระเทียม หอมแดง กะปิ พริกอ่าตำใส่กันสี่อย่างครับ เป็นเครื่องผัด อ่าเครื่องผัดก็เสร็จแล้วล่ะครับผม เสร็จแล้วแหลกละเอียดแล้วก็พอประมาณบ่ละเอียดเกินไป ตักใส่ถ้วยอ่าเตรียมไว้ อ่ามาลงมือทำนำกันเลยครับผม ใส่น้ำมันพืชลงไป พอน้ำมันร้อนได้ที่แล้วก็ใส่เครื่องผัดลงไปเลยครับ ผัดเครื่องผัดใส่กับน้ำมัน เครื่องผัดนี้จะมีพริก มีกระเทียม มีกะปิ มีหอมแดงครับ ใส่ลงไป กลิ่นหอมขึ้นแล้วครับ ผัดมาได้แป๊บหนึ่งใส่หมูสับลงไป เป็นหมูสับ ใส่น้ำลงไป
มีเสียงไอแสดงว่าไปได้
ใส่หมูลงไปแล้วก็ตามด้วยกุ้งครับผม นี่ก็กุ้งแกะเก็บผ่าหลังครับ โอเค ผัดหมูกับกุ้งใส่กันแล้วก็ขั้นตอนนี้เขาก็ปรุงปรุงรสไปน้ำเลยครับ น้ำมันหอยใส่ลงไป โอเค น้ำหอยใส่ลงไปตามด้วยรสดี ตามด้วยน้ำตาล น้ำหวานกับน้ำตาลลายเนี่ย ครับ
น้ำปลา
น้ำปลา ประมาณช้อนโต๊ะหนึ่ง ตามด้วยผงนัว
ชูรส
ชูรส ผัดให้เข้ากัน กุ้งนี่ก็สิสุกเร็วอยู่ดอกครับ สีก็เริ่มเหลืองแล้ว ตรงนี้ก็ ต้มหรือผัดมาได้พักนึงแล้วครับสุกไม่ได้ละปรุงกับสุกแล้วก็ใส่สตอลงไปเลยนะครับขั้นตอนสุดท้าย ใส่สตอลงไป เข้าให้เข้ากันครับ เสร็จแล้วครับผม เมนูทำกินง่ายๆ สไตล์ยายสมครัวบ้านๆครับลองเฮ็ดกินลองมึงครับแซ่บถึงใจแน่นอนครับผม อ่าเจอกันคลิปหน้าเด้อครับ อย่าซื้อฟัง อ่าเสร็จแล้วครับตักใส่ถ้วยได้เลยอ่า
เมาหัวพ่อ
เตรียมกิน ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ